สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมตำนานที่กลับมาเกิดใหม่ในยุคสมัยใหม่ นั่นก็คือ Browning Hi-Power รุ่นปี 2025 ปืนพกอันเป็นตำนานที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและน่าทึ่ง ซึ่งในครั้งนี้ Browning ได้นำมันกลับมาพร้อมกับการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่าง ความคลาสสิก และนวัตกรรมสมัยใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรุ่นดั้งเดิมหรือมือใหม่ที่กำลังมองหาปืนพกที่มีความน่าเชื่อถือ มีสไตล์และมีประสิทธิภาพสูงรีวิวนี้จะพาคุณไปดูว่าทำไม Hi-Power รุ่นใหม่นี้ถึงพิเศษขนาดนั้น เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อน Browning Hi-Power รุ่นปี 2025 ดึงดูดสายตาทันทีด้วยดีไซน์ที่หรูหรา เรียบเนียนและคมกริบมันยังคงกลิ่นอายของรุ่นดั้งเดิมไว้อย่างชัดเจน แต่ก็มีการเพิ่มรายละเอียดที่ทันสมัยเข้ามาอย่างลงตัว ตัวปืนมีการประกอบที่แน่นหนาพื้นผิวเรียบลื่น และมีการเคลือบผิวอย่างประณีตทั้งแบบสีน้ำเงินเข้ม Blue Finish หรือสีดำด้าน Matte Black ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกร่องจับบนสไลด์ถูกออกแบบให้ลึกและคมขึ้นเพื่อให้จับได้มั่นคงโดยไม่เสียความสง่างาม แผ่นด้ามจับ grip panel ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยวัสดุสมัยใหม่ที่ให้สัมผัสกระชับและควบคุมได้ดีขึ้นโดยไม่สูญเสียรูปลักษณ์คลาสสิกโดยรวม งานประกอบทั้งหมดให้ความรู้สึกพรีเมียมและแข็งแรง สมกับชื่อของ Browning อย่างแท้จริงเป็นปืนที่ดูดีไม่ว่าจะถือไว้ในมือหรือวางโชว์ ในส่วนของประสิทธิภาพ Browning Hi-Power รุ่น 2025 ไม่ได้อาศัยแค่ชื่อเสียงในอดีตเท่านั้น แต่มันแสดงศักยภาพได้อย่างยอดเยี่ยมในสนามยิงจริง ปืนรุ่นนี้ใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร ให้การยิงที่ราบรื่นควบคุมแรงถอยได้ง่ายส่วนหนึ่งมาจากโครงสร้างโลหะทั้งตัวและการกระจายน้ำหนักที่สมดุลอย่างดี การเหนี่ยวไกได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน มีจุดเบรกที่คมชัดและคาดเดาได้ง่าย การรีเซ็ตไกก็สะอาดและสั้นความแม่นยำจัดอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สามารถทำกลุ่มกระสุนได้สม่ำเสมอแม้ในระยะไกล การปรับปรุงของ Browning ในส่วนของลำกล้องและระบบทำงานทำให้การ reload และการยิงต่อเนื่องราบรื่นไม่มีติดขัด แม้จะยิงไปหลายร้อยนัดก็ตามไม่ว่าจะยิงเร็วหรือยิงแบบค่อยๆเล็งปืนรุ่นนี้ก็ให้ความรู้สึกมั่นใจทุกครั้ง สำหรับจุดขายเฉพาะตัว Browning Hi-Power 2025 โดดเด่นตรงที่ผสมผสาน งานฝีมือแบบดั้งเดิม เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ได้อย่างลงตัวตัวแมกกาซีนแบบ double stack ที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่แต่มีความจุมากขึ้น และการป้อนกระสุนที่เสถียรกว่าเดิม ชิ้นส่วนภายในได้รับการปรับปรุงให้ทนทานยิ่งขึ้นด้วยโลหะผสม และการเคลือบที่ช่วยป้องกันการสึกหรอและการเกิดสนิม ศูนย์เล็งก็ได้รับการอัปเกรดใหม่แบบ dovetail พร้อมศูนย์หน้าเรืองแสงและร่องศูนย์หลังที่คมชัดเพื่อให้เล็งเป้าได้รวดเร็ว อีกทั้งยังมีคัน safe ทั้งสองข้างสำหรับผู้ยิงทั้งถนัดซ้ายและขวา ซึ่งถือเป็นการพัฒนาที่ใส่ใจรายละเอียดมาก สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือ Browning สามารถรักษาจิตวิญญาณของ Hi-Power รุ่นดั้งเดิมไว้ได้อย่างครบถ้วน ในขณะเดียวกันก็ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอย่างแนบเนียน มาถึงเรื่องราคากันบ้างซึ่งถือเป็นจุดสำคัญ Browning Hi-Power 2025 อยู่ในกลุ่มปืนพกพรีเมียมโดยมีราคาประมาณ 1,300 ถึง 1,500 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นและการตกแต่งภายนอก แน่นอนว่าราคานี้ไม่ถูกแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพงานประกอบประวัติศาสตร์อันยาวนานและสมรรถนะการยิงที่ยอดเยี่ยมก็นับว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับนักสะสมและผู้ที่ชื่นชอบปืนคุณภาพสูง มันไม่ใช่ปืนสำหรับตลาดทั่วไปแต่เป็นปืนสำหรับคนที่หลงใหลในความเที่ยงตรงของงานวิศวกรรม และความสง่างามของตำนาน โดยสรุปแล้ว Browning Hi-Power 2025 คือการกลับมาที่งดงามของหนึ่งในปืนพกที่โด่งดังที่สุดในโลก มันผสมผสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ให้ความน่าเชื่อถือความแม่นยำและความสวยงามในระดับสูงสุดเป็นปืนที่เหมาะทั้งสำหรับสะสมและใช้งานจริง Browning สามารถคงเอกลักษณ์อันเป็นตำนานของ Hi-Power ไว้ได้พร้อมปรับให้เข้ากับความต้องการของนักยิงยุคปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบปืนพกเหนือกาลเวลา ที่มีทั้งประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นยอด Browning Hi-Power 2025 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวสุดพิเศษครั้งต่อไปบนช่องของเรา